พอดีขี่ผ่านมาตรงหน้าร้านนะครับก็เลยแวะเข้ามาดูครับ
ครับสะดุดตายังไงบ้างครับ
อ๋อจริงๆแล้วหารุ่นนี้อยู่แล้วครับ จริงๆก็ชอบครับพอดีรุ่นนี้มันหาไม่ค่อยได้ก็เลยเจอพอดีก็เลยอยากได้ครับ สวยครับชอบครับโอเค เร็วมากครับแป๊บเดียว2 วันก็รู้เรื่องแล้วครับ
โอเคก็ยังไงก็ ขอให้ลูกค้ามีความสุขกับรถคันใหม่นะครับผมปลอดภัยทุกการเดินทางนะครับเฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ